สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ยายลี่สิพาแกงสายบัวเนาะจ้ะใส่ปลาทูกับปลากระป๋องจ้ะใส่น้ำลงไปเลยจ้ะ ยายลี่ได้ สายบัวมาแต่นาเนาะจ้ะ อันนี้พริกกับปลาทูจ้ะยายลี่ตำไว้แล้ว เพิ่มความนัวใส่ปลาทูลงไปน้ำจักหน่อยเนาะพี่น้อง ผงปรุงรสจ้ะชูรสนั่นแหละยายลี่ก็ใส่ลงไปพร้อม น้ำปลาจ้ะ เฮาก็สิรอให้น้ำเดือดก่อนจั่งใส่สายบัวเนาะจ้ะเนาะปิดฝาไว้ให้น้ำเดือดก่อนจ้ะพี่น้อง หม้อเดือดแล้วก็มาใส่สายบัวลงพี่น้องยายลี่อ่อนแก๊สลงเนาะจ้ะบ่อยากให้มันเห็นหม้อเดือดคักเดี๋ยวเจ้านายเพิ่นสิว่าเนาะจ้ะเพิ่นบ่เป็นคนไทยเนาะจ้ะเจ้านายก็ได้ ใส่สายบัวลงไปเลยจ้ะพี่น้อง ใส่น้ำปลาร้าลงไปจ้ะก็สิมีเสียงรบกวนจักหน่อยเด้อจ้ะบ้านอยู่ติดถนนจ้ะเสียงรถจ้ะปิดฝาไว้อีกรอบนึงเด้อจ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้อง บัวเฮาสุกแล้วเฮาก็ ใส่ผักอีตูเลยจ้ะพี่น้อง แล้วก็ปลากระป๋องจ้ะถ้าสิใส่พร้อมสายบัวบ่ได้เด้อจ้ะเพราะว่ามันสิเฮ็ดให้เนื้อปลาเฮาเละเนาะจ้ะแตกเนาะจ้ะบ่แซ่บ ส่ำนี้ก็เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ ชิมเบิ่งก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง แซ่บแล้วจ้าพี่น้องพร้อมเสิร์ฟจ้ะ ปิดแก๊สได้เลยจ้ะ แกงสายบัวเฮ็ดง่ายๆยายลี่ก็ขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณผู้สนับสนุนเด้อจ้ะที่รับชมติดตามคลิปให้เนาะจ้ะเนาะ